ครับวันนี้สุดๆนะครับ มีแบบพี่เขามาเล่นด้วยนะครับ จากตลาดนะครับ เม็ดห้านะครับ ไม่เคยรู้จักกันนะครับ แต่ว่าไม่เคย อ้าว โอ้ยบีมไอชิบหายโอ้ตายกู แม่งยังพูดไม่เสร็จเลยเอาเจ็บปากกันพี่โอ้โห แม่ง ตังค์ไม่ไหน แม่งยังพูดไม่ทันเสร็จเลยเสียแล้ว โอ้โห เซ็งเลย ยังพูดไม่ทันเสร็จเลยอะ <laughs> เอาครับ เปิดเสียไปแล้วโอ้ยมาจากตลาดเลยนะครับก็ไม่รู้มาถูกได้ยังไงนะครับแต่มาเราก็เล่นนะครับ เราก็รับแขกให้ แต่ถ้าสู้ไม่ไหวผมก็เลิกนะครับก็ลองดูก่อนโอ้โหแบบ
ตลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยง เที่ยงเห็นค่ะ
ไม่เคยรู้ฝีมือกันมาแต่ผม
มันโต๊ะที่
เล่นไปพากไปนะพี่ไม่รำคาญนะ
โต๊ะจีน 10 โต๊ะ
เหมือนในคลิปเลย
ตอนเที่ยงแล้วนะเที่ยง
สไตล์ผม
สไตล์ผม
เย็น
เล่นไปคุยไป
มากี่โมง 11 โมงเหรอ
เฮ้ยพอได้มั้งบีมพี่เขาก็ไม่ตึงมากนะ
เขายังไม่เปิดหมวกก็ เขาหลอก
ไอเชียวไปเซ็นเบียร์พี่2 ขวดดิ3 ขวดเลยไม่แขกขวดนึงมึงไปเซ็นไหม แล้วพี่ใหญ่เขากินอยู่แล้วดูทรงแล้วอะเรามาทรงเช้งเหมือนกันนะ
ตายเลย
ของเชง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยบีม
น้ำมะพร้าวแล้วก็นม
โอ้ยชิบหาย
ดูเชิงอยู่เหรอ
โอ้ยมึงไม่ต้องดูเชิงอย่างนี้มันหมด
ฮะ
<laughs> อันนี้พี่ก็มาจากตลาดนะครับไม่รู้จักกันเลยนะ
เยว ถอดรองเท้าไว้
อันนี้คือรับประกันเลย
นะไอ้ยายฝากไปซื้อไอ้
คือจริงๆนะ ไม่รู้มาบ้านผมถูกได้ยังไงนะครับ
เกลือแร่สองซองที่ไม่มีเกลือแร่เอาสปอนเซอร์มา
โอ้โหเกือบเข้านะเมื่อกี้ แต่พี่เข้ามาผมก็รับแขกให้นะครับแต่ถ้าสู้กันไม่ได้ผมก็ยอม ตอนนี้งานยังไม่เสร็จเลยนะพี่ <laughs> งานยังไม่เสร็จเลยครับมารับแขกให้ก่อนนะครับสักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดหลัง5 โมงขึ้นไปนี่โอ้ยพี่มาเหอะเล่นยันป้าย
เดี๋ยว รอบที่สองผมไปแล้วครับ
เองไปแล้วไปเซ็นเบียร์มั้ง
มันหลายครั้งเกิน
ไปเร็วๆ
ก็รอเยอะเนี่ย
อ๋อโอ้โห
โอ้ย
จะพอจ่ายหรือเปล่าไอ้บีมซองอะนะ มึงนับไว้ด้วยนะมึงยี่กู3พี่เขาตึงอยู่นะครับ โว ตึงอะ มาก็รับแขกให้นะครับผมก็ไม่นู่นนะครับพี่พอดีเก็บเลยครับ ผมสดตลอดไม่มีแห้ง แต่ผมเล่นไปคุยไปนะพี่ไม่รำคาญกันนะครับเพราะว่าผมทรงนี้เหมือนใน TikTok เลยครับทรงนี้เลยเล่นไปคุยไป โอ้ยบีม มึงน่าจะเอาข่าวขึ้นบน
มันไปไม่ได้ มันติดหมดเลย
ตั้ง โอ้ยชิบหายข่าวขึ้นบนดีกว่า ว่าพี่เขาก็ทวงหมดเขาทรงนิ่งด้วยอ่ะ ทรงนิ่งคล้ายๆพี่จ้านี่แหละ จริงดูเขาดิเขาลงเข้าเหลี่ยม บัว กึ่งกันมึงกึ่งกันเลย ไม่ได้มันชอบสู้ลูกน้องผมอะมันจะตู้อย่างเดียวอะ กึ่งกันด้วยมึงจะทำยังไงมึงดูด้วย ต้องกดดันมันไม่ได้ไอเนี่ยมันจะสู้อย่างเดียวอะ
กดดันมากก็แทงไม่ได้เลย
ไม่งั้นก็กัน
ให้หนูเข้างานกันกี่โมงเนี่ย
เฮ้ย4 โมงแล้วไปเข้างานไอ้แกเนี่ย4 โมงแล้วมึงยังไม่ไปเข้างานอีกเดี๋ยวก็โดนไล่ออกอ่ะ เขียวไอ้น้องดีมากเฮ้ยบีมดีมากเล่นดีมาก
พอยิงลงก็บอกว่าดีมากยิงแล้วก็
ถ้ามึงยิงลงกูก็บอกดีมากเขียวเฮีย เขียวพี่ว่าง่ายนะใกล้รู้แล้ว เบาๆเบาๆ กูบอกให้เบาๆ โอ้ย
แล้วนี่ไม่เบาเลยเนาะ
มึงยิงที่เบาๆแล้วกันลูกนี้ดีกว่า เจ็บหายแล้วก็หมดแล้วเสียชื่อเสียงอีก พี่บอกไว้ยิงเบาๆยิงเบาๆ ดูนะครับอันนี้นะครับ มาตามหาบ้านจนเจอก็ต้องรับแขกให้ครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมากันแล้วว่าโอ้โหจะปฏิเสธก็ไม่ได้เราก็สิ่งนักลุยอะฮะพี่ใหญ่ <laughs> โอ้งานยังไม่เสร็จเลยนะพี่แต่ก็ต้องมาแบบโอ้โหต้องมารับแขกให้ก่อนอะไม่ได้อะพอเราอะเสียเงินได้แต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ ขึ้นมาดีไอ้น้อง วัวช่องเชิงปิวหมดถึงจะทำช่องใหม่นะพี่ช่องปิวหมดอะ ไปลงไอ้คลิปไอ้ไก่อะไรยุ่งเลย ดูนะครับโอ้โห นี่นะครับ กันแบบไหน วิ่งลงอีกเหลี่ยมต้องกิ๊กไว้กิ๊กดิไม่กิ๊กโอ้โห ก็พอได้นะบีม พอไหวเปล่า ถ้ามึงยิงลงกูก็ชมมึงอะ ฮะมึงยิงลงกูก็ชมมึงอะ ดีมากไอ้น้อง อันนี้ผมเก็บครบนะพี่ครบนะ คืนดีมากแจ็คกี้ โอ้ยบีมลง
โอ้ยลง ไอ้บีมทำได้
โอ้ยบีมมาเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นด้วยหรอก
อย่างนี้ต้องชม
ไม่โกรธกันนะพี่บางทีแซวกันอะไรกันนะครับ มาสไตล์ผมเหมือนใน TikTok เลยพี่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าที่มีแบบ หมู่บ้านอื่นนี่ว่ามาเยือนแบบไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยเจอกันเลยนะครับพี่อันนี้แบบ 100% ไม่เคยเจอกันเลย พี่เข้ามาก็โอเคนะครับมาก็จัดให้
แล้วเขามารอพักหนึ่งแล้วนะ
ก็
บีมตาม
ต้องตามหัวหน้าค่ายดิโอ้ยชิบหายดีไม่กันไม่หายนะพี่หายเฮ้ยสองเม็ดผมก็ยังได้พี่อีกเม็ด เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวพี่มันเม็ดเดียวมันเม็ดเดียว มันยิงไอ้นั้นไปเม็ดนึงหายกัน ไม่เด้งไม่เด้ง
ตายเลย ยิงแล้ว
แค่ยิงถูกซะดีกว่า เช็ดไปเลย พอเล่นกันได้พี่ก็ไม่รู้พี่จะโชว์ฝีมือจริงหรือยังผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเพราะเราไม่เคยเล่นด้วยกันไง ถ้าเล่นด้วยกันแล้วก็ มันถึงจะรู้ ยังไม่เคยเล่นด้วยกันเลยครับด้วยความสัตย์จริงนะครับแฟนคลับ <laughs> แต่พี่เข้ามาเราก็โอ้โหต้องรีบมารับแขกให้ ลางานออกมารับแขกกันเลยนะครับคือแบบโอ้โหสุดจริงอะ บวบ โต๊ะผมมายิงยากพี่มันแหวด้วยถ้ายิงนะพี่ยิงเบานะ แหวออกซ้ายออกขวาเลย ต้องยิงแบบกลางๆจะไม่แหว กันมั้งบีมกันเถอะ มันยังไม่กันนะบอกให้มันกันมันกัน ว่ากันเนอะลูกเนี้ย ไม่เชื่อพี่อ่ะ ก็เจอก็สวกก็ โอ้ยแค่สะบัดหมูกนะครับวิ่งมา วิ่งมากุ๊กกุย ลูกนี้แหละน่าสู้ สู้ไปเลย ลูกไกลๆเงี้ยพี่ชอบ เอาวะ ใจสู้นะลูกพี่ เล่นไม่เครียดกันนะเพราะว่าผมต้องถ่ายคลิปไปด้วยวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยเหมือนในคลิปเป๊ะ เอ้ยเสียว <laughs> เดี๋ยวการไงบีมึงเต็มลูกไปก่อนมึงเต็มลูกไปก่อนเชื่อพี่มึงเชื่อพี่เต็มลูกไปก่อนเชื่อหัวหน้าค่ายก่อน ก็เสียวนะครับไม่เคยเล่นด้วยกันนะ แม่ผมนี่คือว่าหวาดเสียวสุดอะเพราะว่าไม่รู้ฝีมือเขาขนาดไหนอะ โอ้ไม่งั้นเขาจะบุกมาถึงนี้เหรอ อะเขาก็บุกมาหาเราเลยอะ เราก็ เขาเห็นฝีมือเราแล้วไงแทงทุกวันนะขนาดเราเก่งขนาดนี้นะ เขายังสู้อะนะกึ่งกัน สู้เลยบีม สู้ฟรี ไอ้น้องกระซวกให้พี่โชว์สักทีเดียว โอ้โหห่างลิบเลยกู มึงไม่กระซวกให้มันมีกำลังใจมั้งอะ กู
กดดันอะไรแล้ว
ต้องกดดันก็มึงแทงอย่างงี้ นั่นน่ะ เอา กันเถอะเช็ดบางขึ้นบนมาหรือไงแล้วแต่เองเอาไม่กดดันลูกนึงเอา โอ้ย
โอ้ยกดดันอะ
โอ้
กดดัน
พี่ยิงยังยิงไม่ถูกอะเด็กผมอะ โอ้โห
เปิด
เปิดได้ ยิงยังยิงไม่ถูกอะไอ้บีมกูไม่จิบหายหมดเหรอ โอ้โห กันเบิ้ลกัน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ บัวไปเลยโอ้โหเข้าแล้วออกโอ้ ดวงไม่มาเข้าไปรู้ด้วยนะออกมาอีกเนาะกู ไม่กลัวนะครับ ตึงจัดอ้าว
เรียบร้อย
มา หาย เก็บคืนดวงไม่ดี เก็บเงินเก็บก่อน โอ้โห
เกือบเสีย
เกือบ แต่ว่าเขาก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ต่างคนต่างดวงไม่ดี
เราน่าจะตึงกว่า เราน่าจะตึง
บิมโดนกดดันเยอะ
น่าตึงกว่า
หัวหน้ากดดันเยอะ
เราต้องกดดันมันที่ไม่ได้มันสู้อย่างเดียวอะ นี่สิดีมากไอ้น้องเวลายิงเข้าเราก็ชมเชย ยิงไม่เข้าก็บ่นมัน เอาตั้งใจ แค่เข้าพอแล้วเขียวดูนะครับพี่ๆแค่เข้า เสียวต้องปราบ มาจากที่อื่นต้องปราบไปเรียบร้อย <laughs> ไม่โกรธกันนะพี่มันมาผมทรงนี้อยู่แล้วไงแต่ไม่มีอะไรครับพี่เล่นสนุกสนุก วางสนุก <laughs> ไม่ใช่แล้วก็ FC เผื่อแบบ อุ้ยโหแบงค์ร้อย แบงค์พันเลยเหรอ
พันแล้วนะ
โอ้โห
หมาหนาเลยนะ
เอาไอ้แจ็คถอน ไปเฮ้ยนั่นปุ๊ กูไม่ได้ใช้เงินมาเฮ้ยแฮกมึงไม่ต้องละไม่ได้ใช้เงินแล้วเราวะ โอ้ก็ดูเขาทำตัวดิเขาเริ่มแล้วว่าเขาอ่อยหรือเปล่าไอ้พิม อ่อยหรือเปล่า โอ้โหตัวกินเหลืองนอกจากไม่ได้เขาแล้ว
ได้เรา
หนักแล้วโก เขาอ่อยหรือเปล่าวะ
เก็บตังค์แล้ว
โอ้ย หายนะครับ โอ้ยเล่นกันได้อย่างนี้ไม่กลัว มาเลยเม็ดร้อยเลยไหมเฮ้ย
ใจขึ้นเหรอ
อย่างเงี้ยเม็ดร้อยเลยไหมสู้กันได้สูสีอะสูสียังไม่ได้ไปเสียกันเลยนะ
เอาไม่ได้แตกไว้ก่อน
สูสี สูสีหนีแพ้ เราใจอย่างเงี้ยเราใจ
ถึง
โอ้ยังทำงานไม่เสร็จเลยเนี่ย
เขาไล่ออกแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานแล้ว <laughs> พรุ่งนี้เขาไม่ทำแล้ว
บาบ ไอ้บีมกันบีม เอ็งเชื่อหัวหน้าค่ายอย่างเดียวพอ เอ็งเชื่อพี่ ขาวติดชิง พอพอบางหลังเขียวหน่อยลูกพ่อ
เป็นทาง
หลังเขียวลูกพ่อ
เป็นทาง
หวยไอ้คิวมันไปซื้อไอ้นั่นตรงไหนวะเนี้ยไอ้เจ๊ป่ายไปทีไรไปหายทุกที
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ไกลนะ
มาไงวะ
<laughs>
ชิบหายละ หรือเขาจะอ่อยเราหรือเปล่า
เขาออมมือมาตั้งนาน
โอ้ไม่งั้นเขาจะมากล้ามาเราเหรอ
เต็ม
ได้อยู่เม็ดร้อยเลยไหม เม็ดร้อยเลยไหม ไอ้เบมถ้ามึงไม่เข้ากูจะไล่มึงออกจากวงการลูกจะจ่อเลยนะครับตอนนี้
กดดันจัด
โอ้
ว่าแล้วกดดันเกินไป
ย โอ้
กดดันมาก
กดดันที่เขากดดันปุ๊บเป็นจริงๆอะ
ลงเม็ดนี้ไปสองนะ สองนะพี่ โอ้ ลูกแค่นี้มึงยังแบบจิบหายกูนึกแล้วเขาทำไมถึงมาไกลอะลูกนี้มึงยังยิงไม่เข้าอะ โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยบีม
ถอนเม็ดนึงครับ โอ้ไม่ต้องถอนแล้วมั้งตัวขนาดนั้นนะ โอ้โห ตึงจัด
อยู่ไกล
มึงเล่นนะมึงไม่กันนะ
เอาพี่กดดันผมเกินไป
ไม่กดดันนักบีมกู
ผมไม่ใช่
มึงไม่กดดันแล้วมึงต้องเล่นให้ได้แค่นี้มันลูกอ่อนๆถ้าเป็น
อยากเป็นพี่แจ็คพี่แจ็ค
นะ
กูนี่ซวก
แจ็คไม่เกี่ยวนะโอ้โห
โอ้
บีม ไม่เล่นแล้วมา
โอ้ยจะเล่นไหวหรือเปล่า
ไม่เล่นแล้วมา
รัวเป็นพายุขนาดเนี้ย
หมดโต๊ะ
เหมือนเท่าเดิมเท่าเดิมทุกลูก โอ้โหพอด
โอ้บีมีหมดโต๊ะ
หมดโต๊ะ
ตึงนะ
โอ้โหเฮ้ยกลัวเขาเอาจริงตอนไหน
เขา มาแสดงตอนท้ายไง
EP 1จบแล้วนะครับสรุปโดนไป6 เมตร ชิบหายแล้ว กลัวเขาไม่เอาจริงหรือเปล่า
เออเขาอ่อยมาตอนท้ายๆอ่ะ
ลองดูอีกตาหนึ่งนะครับ